สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
กลับพบกันอีกแล้ว
กับ KTA Life ชีวิตมีรถนะคะ
ชีวิตมีรถนะคะ
2 hours later.
วันนี้
มีตัวใหม่มานำเสนอนะคะ ทุกคน Honda Jazz จ้ะ 1.5 นะจ๊ะ ตัว V จ้า
ราคานะคะ อยู่ที่ 358,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประมาณ 6,000 บาทเท่านั้น
เราไปดูภายในกันเลยค่ะ
10 seconds later.
ภายในนะจ๊ะ เบาะผ้าจ้ะ สีดำคุมโทนสีดำสวยสุด มี FM นะจ๊ะ multifunction ให้ด้วย จอเป็นระบบไฟฟ้านะจ๊ะ
ห้องผู้โดยสารนะจ๊ะ กว้างขวางมาก บรรจุได้หลายคนมากนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ วันนี้นะคะ เราฟรีจัดฟรีจอง
ฟรีดาว
ฟรีดาวน์ให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้ว
และที่สำคัญจองได้ตั้งแต่ถึงวันไหนนะคะพี่ฟาง
ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะถึง30 มกราคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
อย่าลืมนะจ๊ะ โปรโมชั่นนี้ไม่ได้มีมา bye bye นะ
ไปนะจ๊ะ
จ๊ะ ค่ะสำหรับการจองนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถจองได้แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีเปลี่ยนแบตภาษีพรบให้ฟรี และที่สำคัญน้ำมันเต็มถัง และจัดส่งทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ
Oh my God!
อย่าลืมนะคะ รถคันนี้ลูกค้าท่านใดที่ทำการจองเข้ามานะคะ เรามีส่วนลดให้มูลค่า 30,000 บาท และที่สำคัญนะคะ ยังมีโปรของแต่งให้ลูกค้าอีก 30,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ มองหารถสวยรถดีมองหาที่ KTA Life ชีวิตมีรถนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลบีกับเซลฟัง ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก